หยิบสดหยิบสด
แบ่งเลย
อ่ะ
คนละคน
ครับ
คนละคน
โอเคเอามา
คนละคน
พี่บ๊อบมา
บ๊อบบี้ คุณแบบชอบบางๆผมรู้ใจคุณ
แล้วแต่พี่เลยผมได้หมด
น้องแต้มมานี่
ถูก
นี่ของบ๊อบบี้
เชิญครับ
โอเค
ขออนุญาตนะครับพี่ครับขออนุญาตนะครับ
ลงตัว ลงตัวมันแน่นอนเพื่อน
รู้ใจเพื่อนที่สุด
มันรู้ใจอยู่แล้วไง
เขาถึงได้รักพี่บอลไง
เอ้าไอ้เหี้ยเพื่อนตาย
ถูกต้อง
เนี่ยเพื่อนกินหาง่าย
เพื่อนตายก็ไปที่วัดดิวะ จัดมาก่อนจัดมา ไม่น้องก็พร้อมเต้นแล้ว
ได้เลยโอเค เอาแบบลงตัวเลย
อ่ะจัดมา
อ่ะ คนละคนมานี่ ของมึง คนละคู่
มึงกล้าต่อยกับกูปะวะ ไม่ใช่ฮะ
เอามาเต้น
น้องกล้าเต้นคู่กับพี่ตาไหมครับผม ได้เลยนะ
เป็นไงลงตัว
รู้ใจกูจริงปะวะ ฮะ
สเปคเลย
อะไรนะ
มันหนาวหนูกอดอุ่นนะ
โอ้โห กูจะฟันดาบคู่กันเลยดิ
ชงเชงชงเชงกันอ่ะเอานี้เดี๋ยวหนูยืนรอลูก บริบูรณ์
อ่ะ เอามา
ทีละคู่เคยเห็นโคโยตี้รูดเสาไหมลูก โคโยตี้รูดเสา บ๊อบบี้เป็นเสา
ครับ
น้องแต้ม เป็นโคโยตี้ โดนตี้มา เขินแฟนใช่ไหม โอเค
แม่ เมียของพี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ โยกย้ายสายสะโพก
อุ้ยเดี๋ยวว่าแต่เมียเขาไม่ธรรมดาเมียมึงก็ไม่ธรรมดา ถ้าท่านติดตามครอบครัวเขา
ครับ
ลูกสาวพี่ตั๊กชื่อ
อ๋อใช่
Believe น้อง Believe แปลว่า
ความเชื่อ
ความเชื่อแบบผิดๆ
ถูกดีวะ
อ๋อความเชื่อ
ถูก
ผมบอก เป็นเด็กที่มีบุญคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดกับพ่อกับแม่ครอบครัวนี้ กี่ขวบละ
7 ขวบครึ่งจะ8 ขวบแล้ว
7 ขวบครึ่ง จะ8 ขวบ ถ้าเป็นเด็กคนอื่นก็ป้าป้ามาม่าไปเที่ยวสวนสยามกันค่ะ ลูกสาวครับบิลีฟ7 ขวบจะ8 ขวบ จ้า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 
ครับ ที่มันพูดมาทั้งหมด เชื่อไหมฮะ เป็นเรื่องจริงครับผม อ๋อ อะไรนะ
ก็ป๊าป๊าอยากจะ
4 ทุ่มไปไหมไปไหม
ไปไหนไปไหน
ไม่ใช่ ไปเต้นต่อไหม ขอบคุณนะครับคนสวย โอเคค่ะ
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
อาจารย์
อุ้ยลูกหุ่นเหมือนเอลซี่เลยอะ
สวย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 
สวยไหม
สวย
ไปขอกับผัวเขาดิ มายืนเป็นเสา
ได้เลยฮะเอามา
มายืนเป็นเสา
เอามาเลย
น้องจ๋า รูปร้ายเต็มที่ดนตรีมา
เชิญเลยฮะ
เร็วเอาทำไมวะ
ตูดของน้องมันชนหางของพี่ พี่เองก็แบบว่า มันจะมองหน้ากันไม่ค่อยติดนะลูกเอ้ย
นี่นายพี่เสานายจะยืนนิ่งๆอยู่วะ
ขอใหม่เว้ย ขอใหม่แล้วกัน
ดนตรีมา เกิดอะไรขึ้น
ด้วย รถของพี่ จอดอยู่ตรงนั้นเองลูก ไปไหมครับโอ้โห
ทำไม
ใจหายแวบเลยอ่ะ
เพราะว่า
ฮะสุดยอดเลย
เอางี้ดีกว่าถือว่าน้องเก่งมากน้องแต้มแล้วก็น้องจ๋าขึ้นมา
น้องจ๋า
หนูอย่าเพิ่งลงแต้มกับจ๋ามานี่ เดี๋ยวพี่มอบให้คนละ500ถือว่าเป็นสินน้ำใจมานี่ลูก แต่ว่าพี่ไม่ได้มอบให้เองนะ วันนี้พี่มีตัวแทนมามอบซึ่งท่านให้กำลังอุปการะวงพวกเราอยู่นะครับผมซึ่งเป็นลูกชายของคุณน็อตกองสลักพลัส
โอ้โห
ครับผม
สุดยอดเลย
ขอเชิญลูกชายคุณน็อตกองสลักพลัสเชิญพระมอบคนละ500ครับ สวัสดีครับท่าน
ใส่อีแตะ
คนละ500ให้น้อง ลูกชายสมถะนะสมถะ ได้จากหวยฮอตดอยไหมเนี่ย
มีเงินก็
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด พ่อแม่พ่อมึงสิ ลูกชายคุณน็อตกองสลักพลัส โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมให้จริงๆลูก
ขอบคุณนะคะน่ารักจริงๆค่ะ